สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง 12 ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละลวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนเมษายนวันสงกรานต์ปีใหม่ของประเทศไทยเราค่ะ อาจารย์หมอฤทธิ์ผ่าดาวไทสื่อเข้าวันสงกรานต์ปีใหม่ของประเทศไทยที่มาที่ไปความสำคัญเป็นอย่างไรบ้าง และจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของแต่ละท่านอย่างไรบ้างคะ
ได้ครับสวัสดีนะครับนะ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนเลยนะครับนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะครับนะชาลิตินะขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยตลอดไปเลยนะครับเนื่องในเทศกาลปีใหม่วันสงกรานต์นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคือตามประเพณีโบราณนะครับเทศกาลวันสงกรานต์ของทุกปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของประเทศไทยหรือชาวไทยนะครับก็จะพากันไปทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับปล่อยนกปล่อยปลานะปล่อยชีวิตสัตว์แล้วก็จะมีการละเล่นในเรื่องของการสาดน้ำเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงนะครับตามแบบโบราณนะแล้วก็จะรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับเพื่อแสดงถึงความกตัญญูแล้วก็จะสรงน้ำพระพุทธรูปที่บ้านนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเอาฤกษ์เอาชัยเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์วันปีใหม่นะครับแล้วในปีนี้ถ้าใครจะสรงน้ำพระพุทธรูปที่บ้านนะครับสามารถทำได้ในวันสงกรานต์ได้เลยก็คือในวันพฤหัสบดีในวันที่ 14 เมษายนได้เลยนะครับช่วงเวลา 9:52 น. 12 วินาทีเป็นต้นไปสามารถทำได้เลยนะครับอันเป็นมงคลวันสงกรานต์วันปีใหม่ของประเทศไทยหรือวันตู่ไทยตั้งแต่ในปีพ.ศ. 2484 ในทางราชการเนี่ยก็ได้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับวันปีใหม่เนี่ยตามพุทธศักราชเนี่ยนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับสมัยสากลนิยมนะครับก็คือในวันที่ 1 มกราคมของทุกปีถือว่าเป็นวันปีใหม่ของสากลแต่ในการเปลี่ยนปีใหม่ของประเทศไทยนะครับตามโบราณเนี่ยนะที่เรียกว่าการเปลี่ยนปีนักษัตรนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับก็จะเห็นได้ว่าค่อมกันอยู่3เดือนเศษในการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่นะครับก็จะยึดถือตามแบบโบราณนะซึ่งได้ทำปฏิบัติกันมานานแล้วจากปีฉลูเข้าสู่ปีขานโดยการจะดูการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้าก็คือดาวพระอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับถ้าดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเมื่อไหร่วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของประเทศไทยเป็นวันสงกรานต์ตำแหน่งดาวอาทิตย์โคจรก็เป็นมหาอุดดังคำพยากรณ์ที่ว่าอุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโลภมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกไม่มีวันสงกรานต์ปี 2565 ปีขานวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 14 ค่ำเดือน 5 เวลา 9:52 น. 12 วินาทีเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์ชื่อการกินีเทวีทรงพระรัตทัดดอกมณฑาแก้วมรกตเป็นอาภรณ์พัดสหารถั่วงาพัดขวาทรงขอช้างพัดซ้ายทรงปืนเสด็จยืนมาบนหลังช้างเถลิงศกเป็นจุลศักราช 1384 วันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 13:49 น. 48 วินาทีคำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นหมู่ทักแก้วทหารทั้งปวงจะประกอบไปด้วยสุขและวิชาการต่างๆแม้จะกระทำยุทธด้วยข้าศึกณทิศใดๆจะมีชัยชนะทุกเมื่อคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นจะแพ้เจ้าไทยพระสงฆ์ราชาคณะจะได้ความเดือดเนื้อร้อนใจคำพยากรณ์วันเนาปีนั้นข้าวของจะแพงแล้งกาจะตายหาสัตว์ในป่าจะเกิดอันตรายคำพยากรณ์เกี่ยวข้องกับน้ำนักราชให้น้ำ3ตัวฝนแรกปีงามกลางปีน้อยปลายปีมากแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ2ชื่อวิบัติข้าวกล้าในภูนาจะเกิดกี่มิชาติด้วงแมลงได้ผล1ส่วนจะเสีย5ส่วนเมืองจะเกิดยุทธสงครามจะประหารชีวิตจะพินาศจากกันจะชิบหายเป็นอันมากเพราะฉะนั้นดวงชะตาทั้ง12ราศีนะครับที่อาจารย์ได้พยากรณ์ในดวงปีใหม่ 2565 ไปแล้วนะครับก็ให้คุณเตรียมพร้อมรับมือนะทั้ง12ราศีนะครับดวงหลังสงกรานต์ทั้ง12ราศีทุกคนอยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงชะตาเมืองและดวงชะตาโลกนะครับย่อมส่งผลกระทบต่อถึงดวงชะตาของท่านทั้ง12ราศีฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยนะจะได้นำไปวางแผนชีวิตและใช้ชีวิตอย่างรอบคอบระมัดระวังเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำก็จะสามารถผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้หลังสงกรานต์ในด้านของการงานเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักการเมืองหรือข้าราชการทหารตำรวจนะหรือรัฐวิสาหกิจอะไรก็ตามเนี่ยนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยนะในด้านของการงานเนี่ยนะดาวเสาร์ก็ถือว่าเสียเป็นกาลกินีงั้นตามดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับถ้าใครทำสิ่งที่ไม่ดีในอดีตนะสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นให้ระมัดระวังไว้มากนะครับสิ่งเหล่านี้จะกลับมาสร้างความเสียหายให้กับคุณเป็นอย่างมากนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาคุณเนี่ยนะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำดีมาตลอดชีวิตนะครับมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของกรรมเก่าก็ได้นะในดวงชะตาคุณ หรือถ้าเป็นดวงชะตาของบุคคลนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะกว่าจะได้งานเนี่ยก็มีอุปสรรคนะครับอาจจะเหนื่อยมากเป็นพิเศษในการหางานทำหรือบางคนอาจจะได้งานทางไกลนะครับในดวงชะตาอาจารย์เห็นแต่ละดวงเนี่ยนะดาวการงานเป็นกาลกินีหมายถึงได้งานทางไกลไกลบ้านไกลมากนะเดินทางก็บ่นเลยโอ้ไกลเหลือเกินอะไรเงี้ยนะละหรืออาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายซึ่งไปไกลขึ้นนะประมาณนี้ในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ดวงชะตาของประเทศไทยนะครับก็ต้องระมัดระวังเหตุเพศภัยทางธรรมชาติต่างๆมีแน่นอนนะครับคุณจำไว้เลยอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะในปี 2565 นี้นะครับดาวที่ร้ายที่สุดซึ่งเป็นภัยเงียบนะอย่างรุนแรงก็คือดาวพระเสาร์ดาวมฤตยูถือว่าปกติดาวราหูถือว่าไม่ได้ร้ายนะครับแต่ที่ร้ายสุดก็คือดาวเสาร์ต้องระมัดระวังให้มากนะครับสถานที่ที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือสถานที่ที่มีหินมีทรายมีกรวดนะสถานที่ที่ขรุขระต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณเลยนะครับนะอุบัติเหตุหรือเหตุภัยจะเกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นบนดินหรือในใต้มหาสมุทรก็ตามนะในดวงชะตานะครับและเหตุวินาศภัยต่างๆหรือการก่อการร้ายนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณจะต้องระวังบุคคลซึ่งเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำนะครับคนนี้เป็นคนที่พูดจาน้อยจะมาสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับถ้าในประเทศเนี่ยคงไม่มีปัญหาหรอกสามารถที่จะควบคุมหรือเฝ้าระวังอะไรได้นะแต่ให้ระวังทางไกลหรือบุคคลซึ่งเป็นคนต่างชาติหรือต่างประเทศจะมาสร้างสถานการณ์หรือสร้างความเสียหายในประเทศไทยด้วยอันนี้จะขอเตือนย้ำอีกนะครับงั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องตรวจสอบเฝ้าระวังในด้านนี้ด้วยเช่นกันนะครับและบุคคลซึ่งรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำนะไม่รู้ประเทศไหนบ้างคุณก็ไปดูเองนะ หรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับบุคคลรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำนี้คงเป็นยมทูตงั้นดวงชะตาบางคนเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากหมายถึงกรรมถึงตัวนะเจ้ากรรมนายเวรถึงตัวนะครับถ้าดวงชะตาคุณไม่ดีเนี่ยอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยนะครับคนที่ดวงชะตาไม่ดีในปี 2565 นะ ก็จะมีอยู่2ราศีนะครับซึ่งเอาแบบว่าหนักๆเลยนะก็จะมีชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคนที่เกิดในวันเสาร์คนที่เกิดในปีนักษัตรฉลูต้องระมัดระวังไว้มากในปีนี้เท่านั้น65นะหรือถึงแค่สงกรานต์ประมาณนี้นะครับและดวงชะตาทั้ง12ราศีนะถ้าดาวเสาร์คุณเนี่ยเป็นดาวเจริญภพใดให้ระวังเรื่องนั้นบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของงานเงินความรักมันหนักที่สุดนะครับคือมันไม่ใช่มันไม่เหมือนปีที่แล้วนะมันไม่เหมือนปี64นะไม่ใช่นะปีนี้65เนี่ยนะครับของจริงเสาร์จะส่งผลเขาเรียกว่าเกิดความทุกข์ความเศร้าความโศกหลายประการอันเนี้ยต้องระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าดวงชะตาใครไม่ดีตามที่อาจารย์ได้บอกไปนะส่วนหนึ่งนะครับให้คุณพยายามแก้ดวงชะตาโดยการไปทำให้เขาเรียกเลือดตกยางออกซะไปขูดหินปูนนะไปเจาะเลือดนะหรือไปนอนที่โรงพยาบาลพัก ให้น้ำเกลือเจาะน้ำเกลือที่โรงพยาบาลสักวันสองวันประมาณนี้ก็ได้นะก็ถือว่าเป็นการแก้ดวงชะตาไปนะครับหรือถ้าคุณอาจจะต้องไปทำบุญนะสวดมนต์ไหว้พระนะครับเพื่อเสริมดวงชะตาหรือถ้าบางคนหนักๆเนี่ยนะคือคุณอาจจะต้องเข้าไปบวชเลยในช่วงระยะเวลา1ปีนี้นะครับในปีนี้ดาวเสาร์พักองศาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระกันนะถ้ามาพูดถึงในเรื่องของโรคระบาดนะโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนี่มันก็เป็นถือว่าเป็นปกตินะครับขนาดแค่โรคไข้หวัดธรรมดาโรคอย่างอื่นในอดีตก็ยังอยู่ นะเพราะฉะนั้นก็ให้คุณดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับนะถ้าใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปฉีดวัคซีนซะนะครับไม่ต้องห่วงคือหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ดาวราหูซึ่งกุมลัคนาดวงชะตาเมืองเนี่ยเป็นดาวอายุจรอายุกุมลักเนี่ยตามกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าอายุยืน อายุยืนไม่ตายง่ายๆหรอกนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายมันจะดีขึ้นนะขอให้คุณมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับในดวงชะตาแต่ก็ไม่ประมาทนะเพราะว่าอิทธิพลดาวมฤตยูยังอยู่นะครับมันก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นบ้างนะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรมากมายนักในดวงชะตาคุณก็ต้องดูแลตัวเองไว้นิดนึงนะครับเวลาคุณออกไปข้างนอกเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมให้เต็มที่ไปเลยนะใส่หน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่เฟสชิลด์ด้วยนะครับคือเวลาคุณออกจากบ้านเนี่ยคุณจะต้องทำตัวคุณเองเนี่ยนะ ให้เปรียบเสมือนแบบออกไปข้างนอกเนี่ยเหมือนอวกาศเลยนะอากาศพอออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นอวกาศเลยเอาให้เต็มที่นะใส่ป้องกันไว้สุดๆเลยแล้วคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเวลาอาจารย์ออกไปข้างนอกก็ทำแบบนี้ใส่แบบ <laughs> คุณไม่ต้องมาห่วงสวยนะถ้าห่วงสวยเดี๋ยวคุณค่อยไปแต่งที่ทำงานได้ไม่เป็นไรหรอกนะคุณก็ใส่ให้เต็มที่ไปเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะอาจารย์ก็เคยพยากรณ์ในคลิปดูดวงชะตาปี 2565 แล้วนะครับว่าโรงพยาบาลอย่าเพิ่งลดเตียงไอ้เตียงเนี่ยต้องเต็มที่ 100% นะครับเห็นไหมเตือนเนี่ยพูดไม่ต้องขาดคำเลยนะทายตรงเป๊ะนะครับคุณก็ไปลดเตียงลงแหมคนก็ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพิ่มเตียงให้มากๆนะครับเป็น100สถานที่เอาให้เต็มพิกัดไปเลยนะเพื่อรองรับเหตุเพศภัยต่างๆที่เกิดขึ้นอีกนะครับนะตราบใดที่ดาวมฤตยูยังอยู่นะครับสงครามเชื้อไวรัสหรือโรคระบาดยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพโควิดหรือโอมิครอนนะคุณจำไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เพิ่มเตียงไปเลยนะครับนะแล้วก็เปิดอาคารบุษราคัมเลยแบบที่เคยเปิดนะเพื่อรองรับนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะแล้วพอประมาณช่วงกลางปี65ไปแล้วนะครับหรือหลังกรกฎาคมไปแล้วนะ โรคระบาดโควิดเนี่ยนะครับจะบวกมาด้วยธุรกิจเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโรคระบาดแล้วก็จะมีในเรื่องของธุรกิจตามมาด้วยนะอาจจะมีนู่นนี่นั่นเอฟเฟกต์อะไรเพื่อแบบว่าอาจจะมีเชื้อกลายพันธุ์นะ A B C D E F G H I J K L M N O L P <laughs> อาจจะมีเกณฑ์การขายยาขายวัคซีนนู่นนี่นั่นนะก็ต้องดูให้ดีนะครับ แต่ของประเทศไทยเนี่ยอาจารย์สนับสนุนในเรื่องของพืชสมุนไพรนะและไอตัวที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้เขาเรียกว่ามาดีอะไรนะมณีแดงมณีอะไรเนี่ยนะมณีจันจันจาแดงๆอะไรนะเพราะฉะนั้นสนับสนุนให้เต็มที่ อันเนี้ยสามารถที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยได้นะครับต่างประเทศก็จะบอกโอ้ยคนไทยสามารถฟื้นคนแก่อายุ 70-80 ให้เป็นหนุ่มได้เนี่ยอันนี้มันเป็นข่าวที่เรื่องใหญ่มากเลยนะรายได้ก็จะมหาศาลด้วยนะครับแล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของการเงินนะครับหลังสงกรานต์เนี่ยการเงินก็ถือว่าดีจะเป็นไปตามระบบนะครับโชคลาภทางการเงินก็จะมีขึ้นมีลงก็ถือว่าเป็นธรรมดาเพราะให้ดูในเรื่องของตลาดนะครับให้ดีนะคุณจะได้ไม่มีปัญหาและอุปสรรคอะไรนะครับและถ้าคุณจะซื้อทองคำทองคำดีที่สุดในปี 2565 ทองคำดีจนถึงปี 68 ประมาณนี้ ในดวงชะตาถ้าคุณจะซื้อนะแต่ก็ต้องดูตลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยจะราคาสูงมากในปีนี้ นะครับแต่ว่ามันขึ้นเร็วมันก็มีโอกาสที่จะลงเร็วด้วยนะและดวงชะตาคุณอย่าลืมไปซื้อข้าวสาร นะครับอาจารย์ได้เตือนไปแล้วตั้งแต่คลิปปีใหม่ซื้อข้าวสารไว้ให้มากที่สุด นะครับเพราะว่าหลังจากกลางปี 65 ไปแล้วจะหายาก นะให้รีบซื้อไว้ก่อนเลยเป็นการดีนะครับข้าวสารสำคัญนะข้าวสารก็เปรียบเสมือนทองคำเลยนะครับแล้วก็ส่วนดวงชะตาด้านวงการบันเทิงผับเธคบ่อนบาร์นู่นนี่นั่นก็ถือว่าดีขึ้นนะครับในเรื่องของการทำมาค้าขายต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือทั่วๆไปนะครับก็ถือว่าสภาพคล่องจะดีขึ้นในเรื่องของผลกำไรต่างๆนะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเพราะฉะนั้นคลิปดูดวงชะตาเนี่ยนะให้คุณหาโอกาสหาเวลานะ ช่วงวันหยุดเนี่ยนะครับไปดูคลิปปีใหม่ของอาจารย์นะจะมี EP 1 EP 2นะครับแล้วก็จะมีคลิปพิเศษนะให้คุณดูตามที่อาจารย์ได้พูดไว้เลยนะครับคุณหาเวลาว่างสักชั่วโมง2ชั่วโมงเปิดคลิปของอาจารย์ดูนะครับคุณจะได้รับรู้ข้อมูลต่างๆในอย่างครบสมบูรณ์นะและคุณจะเข้าใจในสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของยุทธสงครามนะครับก็ไม่ต้องมาถามอะไรอาจารย์มากนะหลายคนชอบมาถามเอ๊ะใครใครใครไม่รู้ <laughs> ใครไม่รู้อย่ามาถาม นะถึงแม้รู้ก็ไม่บอกนะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับนะการบ้านการเมืองประชาชนของเราเนี่ยอำนาจก็คือการเลือกตั้ง นะครับและสิ่ง ที่สำคัญเลย อาจารย์เตือนทุกคนในประเทศไทยนะครับอย่าเชื่ออะไรง่ายๆอย่าไว้ใจใครง่ายๆในเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับอย่าตกเป็นเครื่องมือของคนที่หวังผลประโยชน์จำไว้เลยนะครับนะแล้วก็อิทธิพลของดวงดาวที่จะโยกย้ายราศีในเดือนเมษายนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนวันที่1นะครับเวลา 11:26 น.อิทธิพลดาวพระศุกร์นี้ย้ายราศีตำแหน่งก็เป็นอุจจาวิราชนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์นี้ก็ไปอยู่ในภพมรณะในช่วงนี้โชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตาของคุณมักมีรายจ่ายนะครับความรักของคุณก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนักในดวงชะตาเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะดาวศุกร์เสียนะในเรื่องของคนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการเขาเรียกว่าเป็นนายหน้าขายที่ดินขายทรัพย์สินขายบ้านต่างๆก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีจะขายได้ประสบผลความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะครับของชาวราศีกรกฎนะและในเรื่องของความรู้สึกในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกที่แบบว่าอยากไปไกลๆนะครับไม่ใช่ไกลผู้ไกลคนนะคืออยากเดินทางไปไกลๆไปกินข้าวไกลๆบ้านไปไหว้พระไกลบ้านประมาณนี้นะครับในดวงชะตาคุณอยากเดินทางนะแล้วพอมาในวันที่7เมษายน2565นะครับเวลา 22:30 39 นาทีนะดาวอังคารนี้ย้ายราศีนะครับตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขนะครับแล้วก็เป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนด้วยกับดาวพระราหูนะครับในดวงชะตาในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะครับเปลี่ยนงานย้ายงานนะถ้าบางคนต้องการที่จะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนไกลในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสด้วยเช่นกันนะครับหรือดวงชะตาบางคนเนี่ยมีเกณฑ์การที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้ด้วยเช่นกันในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การพลัดพรากไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะอาจจะห่างเหินอาจจะเป็นในเรื่องของการงานต้องเดินทางก็ได้นะครับหรือดวงชะตาบางคนถ้าคุณตั้งครรภ์มีบุตรมีลูกให้คุณเตรียมความพร้อมไว้ได้เลยนะครับมีเกณฑ์การผ่าคลอดแน่นอน 90% นะครับคุณคลอดธรรมชาติไม่ได้ในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับและดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆด้วยของชาวราศีกรกฎนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวลืมดาวพุธเดี๋ยวพูดดาวพุธก่อนดาวพุธนี้จะย้ายในวันที่4เมษายน65นะครับช่วงเวลา 12:51 น.พุธมนนะครับเข้าสู่ในภพกรรมะในดวงชะตาเนี่ยพุธนี้เข้าไปเจอดาวพระราหูในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาในเรื่องของการงานนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะอาจจะมีเกณฑ์การเห่าหอนในเรื่องการร้องเรียนนู่นนี่นั่นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับหรือดวงชะตาใครอาจจะมีเกณฑ์การทำงานแบบลับๆก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีงานลับๆอะไรก็แล้วแต่นะก็สามารถทำได้นะครับและในช่วงนี้เพื่อนฝูงและสังคมจะช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานให้กับชาวราศีกรกฎเป็นอย่างดีเลยนะครับนะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนเลยนะครับนะแต่ให้ระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็เอกสารนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเป็นนิติกรนักกฎหมายทนายความนะหรือทหารตำรวจอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงดวงดาวที่สำคัญดวงหนึ่งเลยนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยตั้งแต่ในวันที่8เมษายน65เวลา 16:41 น.นะครับถ้าวัดที่ไหนใกล้บ้านคุณจัดพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับก็ให้คุณไปทำพิธีที่วัดใกล้บ้านของคุณได้เลยก็ถือว่าเป็นมงคลนะหรือถ้าใครไม่สะดวกไปที่วัดก็ให้ทำพิธีที่บ้านได้นะครับทำที่หิ้งพระของคุณได้เลยนะให้คุณเตรียมผลไม้19ผล นะครับธูป19ดอกนะก็ให้คุณจุดธูป19ดอกแล้วก็ตั้งนะโม3จบนะครับแล้วก็สวดพระคาถาบทนี้ตามบนหน้าจอที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับอิติปิโสภควาพระพฤหัสบดีจามัสมิงจปุตคุณังจตมคุณังจสกังคุณังสัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะราพังพระวันตุเมนะครับให้สวดแบบนี้19จบนะแล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานตามที่อาจารย์ได้เขียนไว้ให้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลนะในดวงชะตานะครับเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยถ้าใครต้องการไปทำงานต่างประเทศจริงๆหรือถ้าคุณต้องการไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนถือว่าในช่วงโอกาสนี้คุณมีโอกาสได้ทำแน่นอน นะครับโอกาสในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่โอกาสในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนคุณจะประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีในดวงชะตานะครับและอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นจะทำให้คุณเกิดชื่อเสียงเกิดเครดิตที่ดีในดวงชะตาและดวงคุณก็จะมีความสุขในครอบครัวด้วยนะประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มาในวันที่ 14 เมษายนนะครับเวลา 9:53 น.ก็คือวันสงกรานต์นะเป็นจุดจังหวะที่ดีดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนแปลงนะครับบุญพาวาสนาส่งก็ได้นะครับในช่วงนี้ถือว่าคุณจะเป็นผู้ที่มีอำนาจมีวาสนาที่ดีมีอิทธิพลนะครับจะได้รับการยกย่องนับถือจากบุคคลทั่วไปในสังคมของคุณหรือในแวดวงการเมืองเป็นอย่างดีนะครับมักจะเป็นผู้นำนะครับซึ่งอาจจะมีชื่อเสียงได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับหรือเป็นที่จดจำในเรื่องของ เครดิตหรือในเรื่องของการงานของคุณนะครับคุณจะรับผลประโยชน์ที่ดีจากงานที่คุณได้กระทำนะครับแล้วคุณก็จะมีเกียรติยศชื่อเสียงมีทรัพย์สินเงินทองด้วยเช่นกันในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะการเงินคุณก็จะมีความมั่นคงที่ดีด้วยนะครับแต่ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวราหูอยู่ความหมายภพศัตรูเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูในเรื่องของศัตรูคู่แข่งคุณนิดนึงด้วยเช่นกันนะครับอาจจะมีเกณฑ์การถูกติฉินนินทาอยู่นะเพราะมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทละกันนะละเอียดรอบคอบนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระเกตนะดาวพระเกตนี้จะย้ายราศีในวันที่ 18 เมษายน 65 เวลาเที่ยงคืน 46 นาทีนะครับดาวเกตนี้ก็โคจรเข้าสู่ในภพสู่พระ ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะมีเส้นลางสังหรณ์เป็นอย่างดีในดวงชะตานะครับขอให้คุณเชื่อมั่นในเส้นลางสังหรณ์ของคุณนะครับจะประสบความสำเร็จนะและในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของคดีความอาญานิดนึงนะครับอาจจะมีความขัดแย้งต่างๆนะครับคุณเป็นคนที่แบบว่าชอบเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่นะครับในบางครั้งก็อาจจะดึงดังไปบ้างชอบในเรื่องของทางเผด็จการนะครับแต่ดวงชะตาคุณก็มักจะสนใจในเรื่องของของเก่าของโบราณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับศิลปะเก่าๆก็ถือว่าสนใจชอบมากเลยนะครับและในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้รับของดีเป็นมงคลนะครับในช่วง2เดือนนี้มีโอกาสที่ดีนะแล้วคุณมีเกณฑ์การที่จะพัฒนาฝึกฝนในเรื่องของศาสตร์วิชาความรู้ต่างๆของคุณเนี่ยประสบผลความสำเร็จสมหวังด้วยในดวงชะตานะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นี้จะย้ายราศีนะครับเดินหน้าเสิร์ในตำแหน่งก็เป็นมหาอุดนะครับวาสนาสูงส่งนะในวันที่ 30 เมษายน 65 เวลา 10:59 น.นะครับศุกร์นี้โคจรเข้าสู่ในภพสู่พระบอกได้เลยในช่วงนี้คุณจะมีความสุขเป็นอย่างดีในครอบครัวนะครับในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยทรัพย์สินต่างๆนะครับบ้านที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยจะเป็นที่รู้จักในสังคมเป็นอย่างดีมากนะครับเพราะฉะนั้นทำบ้านให้ดูดีดูใหม่ดูสวยจะมีโชคลาภเข้ามานะครับในดวงชะตาของคุณ นะแล้วคุณก็จะมีในเรื่องของโชคลาภผลประโยชน์เครดิตต่างๆทำให้คุณเนี่ยนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีเลยนะครับยังไงก็แล้วแต่ชาวราศีกรกฎคุณจะได้ของดีแน่นอนในช่วง2 เดือนนี้ได้รับของดีนะครับเป็นมงคลนะโอเคพมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยนะในวันที่1เมษายน65เวลาบ่ายโมง 30 นาทีให้ระวังในเรื่องของทางไกลในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดนึงนะครับในวันนั้นนะ แล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญนะครับพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่17เมษายน65เวลา 02:01 น.เพ็ญอยู่ที่ราศีตุลและในเรื่องของทรัพย์สินบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับจะมีความมั่นคงมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยในช่วงนั้นของชาวราศีกรกฎนะครับและอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับรวยนะครับมาฝากกับ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนเลยนะครับอาจารย์จะแจกนะครับบทสวดคาถานี้ฟรีให้นะครับเพราะบทสวดนี้จากสถิติที่อาจารย์ได้เก็บรวมข้อมูลมานะครับหลายปีนะเพราะฉะนั้นบทสวดมนต์พระคาถาดวงนะโมพุทธายะโภคทรัพย์ครอบจักรวาลนะครับหรือบทสวดพระพุทธเจ้า5พระองค์นะอันเป็นสีสิริเดชมงคลนะครับบทสวดนี้มีพุทธคุณนะในด้านของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมานะครับแล้วก็จะประสบผลความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาด้วยบุญกุศลอันเป็นมงคลนะครับเพราะฉะนั้นให้สวดนะทุกวันวันละ9จบนะครับจะเห็นผลที่ดีมีโชคลาภเข้ามาของชาวลัคนาทั้ง12ราศีและทุกวันเกิดและปีนักษัตรด้วยเช่นกันเลยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการพุทธสังมิณชาลิติพระศิวลีเถระพระอาราหังสัพพะราพังประสิทธิเมถ้าใครสมหวังมีโชคมีลาภนะครับก็ค่อยมาบูชามหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์ไปนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลขอให้โชคดีนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์อย่าลืมแฟนคลับ FC ที่น่ารักช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ